อันนี้เป็นเรื่องของ ทาง dtac นะฮะร่วมกันกับ ทีโอที แล้วก็ Cat Telecom นะครับ
ครับ
3ผู้ให้บริการรายใหญ่เลยนะครับไปทดสอบ
อืม
5G ครับ
อือฮึ
นะฮะเขาใช้พื้นที่ที่อยู่ด้านหลังของตึกจามจุรีนั่นเองนะครับในส่วนของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนั่นเอง
นี่ถ้าผมจำไม่ผิดตอนนั้นก็เคยไปทดสอบเอ็มโพเรียมแล้ว
ครับ ใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นลักษณะของตอนนั้น 4G หรือ 5G
เอาไปโชว์แต่นี่ทดสอบเลยนะครับก็วางเสาปักเสาแล้วก็ทดสอบเลยในทดสอบแล้วชวนเจ้าอื่นมาร่วมด้วยจะได้ทำกันหลายๆเจ้านะครับมีทีโอที
เอาไปโชว์ นี่ทดสอบเลยใช่ไหม อืม
ด้วยมี Cat Telecom ด้วยนะครับ
อืมอืม
แล้วก็ดึงเอาผู้ผลิตเซิร์ฟเวอร์ที่เป็นผู้วางโครงสร้างของ 5G เนี่ยหลายเจ้ามากเลยนะมี Ericsson มีหัวเว่ยมีโนเกียนะฮะอันนี้ไม่ใช่มือถือนะแต่เป็นแบบเครื่อง
อืม
อุปกรณ์
เซิร์ฟเวอร์เป็นเสาส่งใหญ่ๆ
ใช่
เป็นเหมือนผู้ให้บริการ
เลย
ครับ
ใช่นะฮะเป็น network ใหญ่ๆเลยนะครับเอามาวางอยู่ที่จุฬานะครับแล้วก็ทดสอบกันไปแล้วเขาก็บอกว่ามีอีกสถานีฐานหนึ่งอยู่ที่จังหวัดชลบุรีด้วยนะครับก็ทดสอบพวกเขาบอกว่าอันนี้ไม่ได้ทดสอบมือถือนะว่าได้ speed เท่าไหร่ คือ 5G กับมือถือเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดามาก
ผมถามเป็นความรู้ชาวบ้านนิดหนึ่ง
ทำไมมาครับ
วันนี้โทรศัพท์เราใช้อยู่ใช่ไหม
ครับ
ครับ
มันเป็น 3G 4G อะไรเงี้ยถ้า 5G มาต้องเปลี่ยนโทรศัพท์ไหม
เปลี่ยนครับ
นั่นไง
ครับ
แล้วถ้ามันมาเต็มคือโทรศัพท์ที่เราใช้อยู่ใช้ไม่ได้เลยดิ
ถูกต้องครับ
เราก็จะต้องใช้ 4G คู่ไปอีกระยะหนึ่ง
อ๋อ
คือมันก็จะไม่ได้หายไปเหมือนตอนเรามี 3G แล้วก็ยังมี 2G อยู่เรามี 4G แล้วก็ยังมี 3G 2G อยู่
ใช่
เปรียบเทียบเหมือนตอนนี้ถ้าคนจะตัดสินใจซื้อมือถือก็คือว่ารอดีๆเดี๋ยวต้องใช้ 5G
ถ้าอยากใช้
อ่าฮะ
รถยนต์ก็เหมือนกันเดี๋ยวจะเป็นไฟฟ้า
ใช่
อือฮึ
มันตอนนี้มันจะเป็นอย่างเงี้ยเนาะ
รถยนต์ก็จะเป็น 5G ด้วย
ใช่ไหม
ใส่ เบอร์เราเนี่ยจะพ่วงเข้าไปในรถเรา
อ่า
แล้วรถคันนั้นก็สามารถต่ออินเทอร์เน็ตได้พอต่ออินเทอร์เน็ตได้มันจะคุยกับเครื่องคอมพิวเตอร์ที่อยู่ประจำสี่แยกได้
อ่า อืม
ว่าขอผ่านสี่แยกได้ตรงนี้ตรงนี้
นั่นไง
แล้วไม่ต้องมีไฟแดง
อ่า
เอาไฟแดงออกให้หมดเลย
โอ้โห
โอ้โห
ชนกันวินาศสันตโล
วินาศ <laughs> กำลังจะบอกเลยโอ้โหพร่องเลย
นี่ คุณสงสารตำรวจพวกผมมั่งเดี๋ยวเขาไม่มีงานทำ
ชนกันระยะ
อ๋อนะฮะ
เออ
อ่า
ก็ดูเป็นโครงการที่น่าติดตามนะครับว่าสุดท้ายแล้วในอนาคตเราจะได้ใช้ 5G กันอีกเมื่อไหร่นะครับแต่ว่าใกล้เข้ามามากๆแล้ว